ว่าแล้ว ก็สวัสดีครับผมชื่อริวครับ วันนี้อยู่ในแม่ skibididefense ครับอีกเช่นเคย วันนี้พี่ไม่ได้อัดเกมมา3 บาทแล้วมาถ่ายมาเล่นเกมอื่นครับโอเค วันนี้ผมจะมาเล่น challenge นี่ครับที่ เราเรียกว่า mod ให้เรานะคืออันนี้ challenge นั่นคือให้เล่นวาง tower หนึ่งตัว วิธีเล่นยังไงให้ชนะครับ อันนี้คือเป็นด่าน5นะด่านใน5ถ้าใครที่ยังไม่มีตัวโหดๆอ่ะอย่าเล่นเลยครับเล่นยากเอาตัวที่เล่นโหดๆครับ คือ มันจะมีจิมแมนสุดครับ ตัวแปดสุดแล้วก็ตัวโหดด้วยครับ โอเค แล้วผมจะเอาตัวแหลมไปเลยครับโอเคครับผมจะเอาตัว นี่ครับ Shadow TV Guy ครับ และก็ หรือ Juggernaut ครับ พี่ซื้อมาแล้วนะ หรือจะสร้างคือพี่ก็ทำ short ไว้ได้แหละ ทำภาพเล่นๆเฉยแหละโอเค Juggernaut นั้นมีความสามารถอะไรครับ ก็คือ ถ้าเราจะอัพเกรดมันพูดอัพเกรดเสร็จไปแล้วครับอัพเกรดเราราคาดีกว่าครับถ้าเราจะไม่อัพราคา เพราะว่า Juggernaut นั้นค่าอาร์มันมี คือตอนนี้เขา buff ให้ลดราคา 75 ล้านเหลือเป็น 75 ล้าน และต่อไปผมก็จะเอา Shadow Guy ครับ อันนี้ผมจะใช้ร่างสีขาวครับ คือแปลว่าเป็นร่างเท้าแหละ ร่างเท้านั้น มันจริงๆ คือสีม่วงราคา 12,500ครับ คือเป็นสีม่วงครับ ยังไงครับ คือ skin นี้มันไม่ได้ง่ายนะครับ skin นี้คือมันเป็น skin แบบสีสองครับ มันต้องเก็บ10เศษครับ คือ10เศษนั้นให้มันตัวแบบ มันใช้ด่านไหนครับ คือถ้าเราจะเล่นอ่ะ มันจะมีอีเวนต์ใหม่ครับ อีเวนต์ของ สตรีมเมอร์ครับยังไงสตรีมเมอร์ อีเวนต์นี้ถ้าเราจะเล่นคือฟ้า unit ใน25ตัว แต่เขาเอา unit มาให้ละ อันนี้คือมันจะได้5แท้จริงถ้าเราแพ้ปุ๊บเราจะได้25ครับ ได้25เยอะแน่นอนครับ แต่ถ้าแพ้ แต่ถ้าเราไม่แพ้ก็ได้5เลยจะได้ตัวแอดมิน ได้ตัวไอ สตรีมเมอร์ครับ โอเค วิธีผ่านด่าน5ยังไงให้โหด ด่านนี้ถ้าใครไม่เคยเล่นก็อย่าเล่นนะการที่ว่าเคยเล่นแล้วก็รู้แต่ความยาก tower 1นะยากไหม ความยาก4อันนี้ผมพูดความยากคือ พวก tower นั้นตัวบินหมดครับ เลือดเยอะขึ้นแล้วก็ ราคาก็ tower defense เยอะขึ้นครับ โอเค เล่นกันเลย let's go มาเลยครับ let's go โอเค เริ่มเลย อันนี้คูณ5นะ โอ้ โอเคครับ มันรอโหลดนานหน่อย มันใช้เวลาโหลดสักพักแหละ โอเค เพราะว่าตอนเราจะเล่นหยุดดูเวอร์หยุดก่อนครับ โอเค และคือผมแนะนำมาตัว Shadow นะไอ้นี่ Shadow ผมอัพตามเรียบร้อย โอเค กระตุกกระตุก ขอไว้เล่นโน้ตบุ๊กไม่ได้พี่เล่นโน้ตบุ๊กไม่เหมาะสำหรับเล่นเกม มันจะกระตุกหน่อย โอเคครับ ผมจะวาง Shadow เลยครับ Shadow TV Man ครับ โอเค Shadow Guy ครับ แล้วผมจะปรับคูณ5แล้วก็กด Auto Skip แล้วก็ Auto Upgrade ครับ Max Upgrade โอเค แล้วก็จะอัพ Shadow ไปเรื่อยครับ ที่ผมอัพคือมันยิ่งลดราคาสี่เท้ามันสี่เท้า ล่างเท้าคือมันทำให้ลดราคาสูงขึ้นครับ จาก750จะเหลือเป็น ถ้าเป็นผมอัพมันจะเหลือแค่450ครับ แต่ก็เหลือผมอัพ เหลือราคาเหลือเป็น 435.6 ครับ จะไว้เสร็จเพื่อ หรือก็ตีเป็น436 ครับ โอเคครับ ก็อัพไปเลยครับ คือมันยากไหมครับ วางทาเลอร์ตัวเดียว อีเวนต์นี้ยาก ไม่มีใครผ่านง่ายหรอก ถ้าผ่านได้ก็ใช้ได้เธอพี่ทำไมไม่ใช้ตัว t a r o s a l Cameraman คือข้อเสียของพวกสายตัว VIP คือน้ำเมจมันเยอะแต่ค่าอัพแพงครับ ผมต้องเอา Shadow มาครับ เป็นร่างเท้ามาแบบ ร่างเท้ามันสามารถอะไรบ้างครับ ร่างเท้าคือ มันก็ มีวงแรกครับ มันอ่านเองนะพี่ไม่อ่านด้วย คือมันฆ่าศัตรูแล้วก็จะได้ลูกน้องมา แล้วก็วงนั่นก็เป็นวง LE ครับ แล้วก็วงนั่นคือวงเสียง แล้วก็วง skill 3วงแรกคือวง LE กับวงแล้วก็วงที่2คือวงแบบตีก้าครับ แล้วก็ ตีก้าเราก็ปรับ skill ก็อัพไปครับ วงสีก็จะใหญ่ขึ้นครับ แล้วจะแทงไปขึ้นครับ แล้วก็ปลด skill ครับ โอเค มันจะมี skill นะคือ skill หมุน LE มันสูงขึ้นครับ คือผมอัพไปหมด ผมก็จะอายามันจะไกลหน่อย ยิงกูยิงจุกโอ้ย โอเคครับ ก็ดูครับน้ำเมจ ตัด5ก็ยากไหมถ้ายากถ้าคนเล่นแต่ถ้าคุณมีคูณ10จะเล่นเลยครับ แม่งโคตรนรกแตก โคตรนรกแตกคือกดคูณ5เบื่อแช่แข็งครับ แน่นอนผมเบื่อแช่แข็งมาก แล้วก็ปล่อยสบายครับ เราฟังสบายครับตอนต้นเกม มันต้องกลัวหรอกครับ ขอชิมกูก็โอ้ย โอเคครับ แล้วก็เนี่ยเล่นแบบนี้ครับมันจะตี skill รัวๆครับตีรัวๆแล้วก็ คือวางตัวนี้คือผมให้แนะนำวางจากกันนอกครับหรือถ้าใครที่มีอัลเกต คอสมิกไททัน ทาราเซลคาเวล่าแมน เอามาก็ได้ครับแต่พี่มีอยู่พี่ไม่มีนะพี่ใช้เดินจากกันหน่อยครับเนี่ย จาก15ล้านเป็น75ล้านครับเป็นตัวที่แพงไหมก็ ตอนเราซื้อเงินจริงก็10.5 ล้านครับมีประโยชน์เยอะอยู่ สมัยก่อนเขาใช้ตรงนี้ก็เล่นครับแต่นี้ตอนนี้เขาใช้ทาราเซลคาเวล่า อัลเกต UTC ครับ นี่จะไปเลยครับผมจะปล่อยคลิปยาวเลย เพื่อ มันเนี่ยทอยเนี่ยค่าทอเลนมาครับเนี่ยตามเป็น500,000ก็ล่วงครับ ผมนี้เขา skill แล้ว skill มูลกับ skill ขวา damage มันเยอะครับเนี่ย เยอะแต่ cooldown มันไวครับ cooldown มันก็10วิมากช้ามากครับ โอเคครับก็ มันจะที่ไวสุดคือ LE ครับไวสุด ก็ฝากไปแล้วเนี่ย4 ล้านครับเนี่ย ไปเป็น4 ล้านเรียบร้อย บอลเลือดมีแย่งคือเลือด1,000 ล้านเลย โอเคครับ1,000 ล้านมาครับรอครับเราไม่ต้องกลัวครับกลัวมันตอดป้าเราจะแตกก็คือเราใช้ชีวิตสบายครับเนี่ย สบายเหรอครับ โอ้เจ็บ <laughs> ขอไว้แล้วนะพี่กินน้ำเยอะมันก็จุกแหละ จุกก็จุก โอเคครับ รอขาย ชาโดเลยครับทีวี วางเดือดแจกกันหนอนเลย โอเคครับเดือดแจกกันหนอนวางเรียบร้อยครับมันเป็นตัวที่เคลียร์ไว้ครับโอ้กระตุกหนัก โอ้ยบุกเอ้ย โอเคครับน้ำเมจ ก็ skill ก็ดูมากครับดูให้หมดครับ skill ทำอะไรไม่ได้มาก ที่เขาอัปเดตมาคือมี skill แบบปืนใหญ่ครับแต่คือพลาสมาแต่เราจะค่ามันแพงหน่อยมันใช้ตั้ง15 ล้าน million ครับ เนี่ยจีแม่ร่างโคดออกมาแล้วครับ แล้วมันก็ต่อสบายครับคือ แบบนี้ก็ไม่ได้เล่นยากหรอกมันเนี่ยเลื่อนมันเยอะ พอเลื่อนมันเยอะปุ๊บเราก็เพื่อความยากปุ๊บเราจะเล่นยากขนาดไหนเราต้องเล่นนอนตัวเดียวครับ เราอัพตัวจากกันครับค่าอัพขั้นแรก10 ล้านนะ10 ล้านปุ๊บมันจะตอด ปุ๋ยก็ทีนิดทีละหน่อยครับ มันจะแตกไหมไม่แตกครับเหลือตั้ง705,000ครับเหลือ700,000ละเฮ้ยเหลือ30,000นะครับเหลือ30,000โอเคเหลือ36,000แล้ว มันจะต่อแล้วก็อัพไปครับ20 ล้านครับมันจะอัพไปเรื่อยๆยิ่งอัพก็ยิ่งโหดครับเกิดจากกระหนอดอ่ะมันจะตัวเป็นตัวตำเม็ดครับ เหลือนะ30เหลือ350,000แล้ว เฮียบ้านจะแตกไหมพี่ไม่ต้องกลัวหรอกเหลือ400,000แล้วอัพจากนั้นเหลือ4 ล้านครับอัพไป10 ล้านเรียบร้อยครับชีวิตตายครับเรือเหลือ 300,000เหลือ 33,500ครับ โอเคก็แล้วก็ ผ่านได้ชิวๆครับสบายครับ ง่ายๆไม่ต้องพูดเยอะเรือจักรหนอมันเป็นตัวแบบอยู่แล้ว อัพไปก็คุ้มครับน้ำเมจก็ไม่ต้องพูดเยอะครับเกินแสนอยู่แล้วเกินล้านอยู่แล้ว โอเค มันตอบไปเลยครับเนี่ยเอาเก็บเลยก็เรียบร้อยครับจบ โอเคครับเราก็ผ่านไปเรียบร้อยเนี่ยเราจะได้51,000ครับ มากกว่าที่เราเล่นใน chapter Nightmare นั้น Nightmare มันเยอะไหมครับ ที่เราจะเล่น chapter 2มันใช้เวลานานไหม ก็ นานนะใช้เวลาตั้งถ้าเราไม่ได้คูณ3ก็ นานหน่อยนี่คูณ5เขาแจกฟรีนี่3 วันนะ โอเคก็แค่นี้เลยครับ ใช้ที่ผมใช้ก็คือ Shadow TV ก็ครับแล้วก็ตื่นจากกันหน่อยครับ โอเคส่วนหนึ่งโปรให้นี้ครับเงินเหลือ16 ล้านผมพี่จะไปซื้อเดอะ เทอร์ซอลดูดีสิครับนี่เราไปก่อนกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งด้วยกดติดตามด้วยนี่เราไปก่อนสิครับ